แหม ย้ายสตูดิโอ ย้ายสตูดิโอไปสนามหลวงใช่ไหม <laughs> ย้ายสตูดิโอไปสนามหลวง เออ ไปเดินจีวรปลิวอยู่ที่สนามหลวง ยอดวิวก็ไม่ขึ้นไง ทนไม่ไหวละสิ กลับมาพูดถึงอาจารย์เบียร์ดีกว่า หาประเด็นมาพูดถึงอาจารย์เบียร์ดีกว่า หาประเด็นมาพูดถึงอาจารย์เบียร์มันก็มียอดไง มันก็มียอดวิว ดังนั้นเนี่ยดูออกจ้ะ ดูออกว่าเจตนาอะไรใดลือ อยู่ๆก็มา โอ้ยเปิดประเด็นด่าอย่างเดียวเลย ด่า แบบนี้เขาไม่เรียกว่าด่าเขาจะเรียกว่าอะไรเลยจ้ะทุกคน ไอ้พวกปากสันดาน ปากกระโถนสันดานหยาบ นี่คือออกจากปากพระนะ แต่ไม่แปลกใจหรอกท่านก็ด่าเป็นอาจินอยู่แล้ว ท่านด่าบ่อยอยู่แล้ว ด่าเป็นอาจินน่ะ เออ แต่เงียบไปไง เงียบไปพักหนึ่งก็คิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมล่ะ กลายเป็นว่าเงียบ พอเงียบไปแล้วทนไม่ไหวไง เงียบไปแล้วทนไม่ไหวยอดวิวไม่ขึ้นเลยเว้ย <laughs> ขอบคุณจ้ะ พอเงียบไปแล้ว พอไปพูดเรื่องอื่น ไปพูดเรื่องเอิงเอิงเอยแล้วไปเดินจีวรปลิว มันก็ไม่มียอดวิวไงทุกคนทำไมจะดูไม่ออกเลยจ้า ดูออกจ้าอีฉันดูออกจ้า เออ แล้วมาเมื่อคืนนี้เป็นไงล่ะ ส่งโพสต์มายาวๆเลย อันดับแรกคือโปรยโพสต์มาก่อน โพสต์ยาวมาก โพสต์เนี่ยเป็นคนที่ขยันเขียนมาก อะไรจะเขียนขนาดนั้นเนาะเออ เห็นใจคนอ่าน เห็นใจคนเข้าไปอ่านหน่อย คนสารแนเข้าไปอ่านเนี่ย <laughs> คนสารแนเข้าไปอ่านนี่มันเหนื่อยนะกว่าจะอ่านจบอ่ะ กว่าจะอ่านจบมันเหนื่อยจ้าป้าต่อยสวัสดีจ้าป้าต่อยจ๋าเนาะเห็นใจคนอ่านหน่อยอ่ะ อะไรจะเขียนบรรยายเรียงความอะไรทานว่าง ท่านว่างเยอะ ท่านว่างเยอะ ประเด็นว่างเยอะนี่พอเข้าใจจ้ะขอบคุณจ้ะป้าต่อยขอบคุณมากจ้ะประเด็นว่างเนี่ย เราพอเข้าใจ พอเข้าใจค่ะ เรื่องว่าง เพราะเราก็รู้อยู่เนาะรู้อยู่ค่ะ รู้อยู่ อันนี้เข้าใจ อันนี้เข้าใจได้การถ้าว่างแล้วเนี่ย ถ้าไม่ไปทำกิจของสงฆ์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันที่เราเห็นเนาะเราเห็นจนชินตาเนี่ย คือวัดป่าวัดเขาเนี่ย เวลาท่านว่างเนี่ย ท่านจะมีกิจกรรมอะไรของท่านเนี่ย ไม่ว่างหรอกกิจกรรมที่ว่างนี่ก็คือทำอะไรเยอะแยะไปหมดในวัดเนี่ย ถ้าจะทำดูอย่างท่านดูอย่างพระอุทัยสิ พระอุทัยเนี่ยเคยว่างที่ไหนล่ะ กวาดลานวัด ไม่มีอะไรก็ไล่กวาดลานวัด คือไม่ว่าง ถ้าจะไม่ให้ว่าง ถ้าจะหากิจกรรมทำเนี่ยมันมีเยอะแยะไป เออ แต่ท่านไม่เอาเป็นว่าท่านไม่ก็แล้วกัน เก็บอะไรนะ เก็บกรดเก็บกดหรือเปล่าเก็บกดนะคะกรดลอลิงจ้ะพอดีงงเลย <laughs> เก็บกด กดไม่มีกดไม่มีตัวสะกดจากกอไก่แล้วก็ดอเด็กไปเลยเก็บกดเก็บกด กดทับอ่ะกดทับเก็บกดเก็บกด ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ ตอนแรกก็เห็นโพสต์ใช่ไหม ว่างทุกอย่างยกเว้นจิตไม่ว่าง ถูกต้อง คืออย่างเงี้ยตอนแรกเราเห็นในโพสต์ใช่ไหม เราก็คิดว่าท่านก็คงแบบอยากระบายมั้งมีความ คืออยู่แบบใน safe zone น่ะ นึกออกไหมเวลาอยู่อะไรที่แบบอยู่ในกรอบของตัวเองพูดเองเออเอง หันซ้ายหันขวา ไม่ค่อยมีเงาเพื่อนเท่าไหร่อ่ะ มันก็เลยอาจจะคิดอะไรคิดเองเออเองคิดเป็นตุเป็นตะ จินตนาการมันก็เกิดเนาะจินตนาการมันก็เกิดท่านก็เลยอาจจะบรรยายออกมายาวเหยียดเลยแต่การบรรยายยาวเหยียดเนี่ยเราก็ยังอุตส่าห์อ่านนะเพราะเรามันพวกสารแหน่ไงแล้วก็เข้าไปอ่านโอ้ยสรุปแล้วก็คือด่านั่นแหละ <laughs> ด่าถ้อยคำที่ด่าเนี่ยถ้าเผื่อไม่บอกว่าเป็น ถ้าบอกว่าเป็นคนธรรมดาด่าเนี่ยก็จะเชื่อนะ ถ้อยคำเนี่ยประโยคที่ด่าคำที่ด่า ถ้าบอกว่าเป็นคนธรรมดาเป็นแม่ค้าร้านตลาดเป็นแบบเหมือนกับ แม่ค้าทะเลาะกันเนี่ย สาดกันไปสาดกันมาเนี่ยเราก็อาจจะเชื่อนะแต่บังเอิญมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ก็เลยแปลกใจนิดนึงว่าโอ้ท่านปากท่านเนี่ยจัดเหมือนกันเนาะ ท่านพูดมาเนี่ยจี๊ดอยู่นะเนี่ยคำพูดคำจาเนี่ยจี๊ดจี๊ด จี๊ดมากจี๊ดมาก ก็กลายเป็นว่าเราก็คิดว่าแค่จะเห็นแค่โพสต์ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นสิจ๊ะรุ่งเช้าขึ้นมาเอาเป็นวิดีโอมาให้ชม เป็นวิดีโอมาให้ชมเฉยเลยใส่ยาวๆเลยน่าจะ40 นาทีได้มั้ง คลิปนั้นอะประมาณนั้นนะประมาณนั้นอะ ใครดูจบก็ถือว่า คารวะนะ ใครดูคลิปของท่านจบเนี่ยขอคารวะ แต่ดิฉันขอสารภาพว่าดูไม่จบค่ะดูแล้วมันเหนื่อยกว่าจะเอิงเอยกว่าจะโอ้ยกว่าจะจีบปากจีบคอพระเจ้า ก็นั่นแหละนั่นแหละ ท่านก็น่าจะสมหวังนะ เพราะว่าถ้าเผื่อเกาะอาจารย์เบียร์ไว้เนี่ยเกาะอาจารย์เบียร์เกาะเรื่องราวของอาจารย์เบียร์พูดถึงอาจารย์เบียร์บ้างเนี่ยคนก็เข้าไปดูเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเช้าก็คนไปเพิ่มยอดวิวให้ท่านก็เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันเพราะด้วยความที่ว่าเวลาพูดถึงอาจารย์เบียร์ปุ๊บคนก็สนใจเข้าไปดูปั๊บ คนสนใจเข้าไปดูจริงๆมันก็คือการแบบโหยหายอดวิวนั่นแหละโหยหายอดวิวไม่ต่างกับพวกเราธรรมดาเลยเนี่ย ไม่ต่างกันเลยโหยหายอดวิว เมื่อกี้อ่านไม่ทันโทษนะโทษนะ คุณโซเดอร์บอกว่าถ้าคุณเข้าใจธรรมะและปฏิบัติธรรมะและเข้าถึงธรรมจริงและคุณจะเข้าใจที่อาจารย์เบียร์ออกมาสอนก็นั่นไง ก็นั่นไงตอนนี้เขา อย่างว่าแหละก็คนมันไม่ชอบใจกันไง คนมันไม่ชอบใจกันอันดับแรกคือไม่ถูกชะตาไม่ถูกจริต แม่หมูพูดไปบ่อยเลยนะไม่ถูกชะตาไม่ถูกจริตไม่ถูก อะไรอ่ะมองดูแล้วเกลียด เกลียด หลังจากนั้นมาเป็นอะไรอ่ะอิจฉา คราวนี้เป็นริษยาเลยพัฒนาเป็นอาฆาตเลยตอนเนี้ย สวัสดีค่ะสาวซาร่าสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะวันนี้เราก็มาเมาส์มอยกันเรื่องท่านรูปงามท่านรูปงาม ท่านรูปงาม3 โล 100อะไรก็แล้วแต่จะเรียกท่านก็แล้วกันแต่ใดๆคือท่านรูปงามใดๆคือรูปงามนะต้องเน้นนะ คำนี้ไม่ได้นะ ไม่ถูกใจเป็นอย่างยิ่งนะต้องเน้นคำว่ารูปงามค่ะ ต้องบอกว่ารูปงามไว้ก่อนใครบอกว่างามตรงไหนแม่หมู ฉันมองว่างามก็แล้วกันท่านจะได้มีกำลังใจท่านจะได้มีกำลังใจ ท่านจะได้มีกำลังใจแล้วก็ เรา ท่านว่าอะไรอาจารย์เราคะแม่โอ้เยอะแยะเลย คุณซาร่ายังไม่ได้เข้าไปดูเหรอ บังเอิญว่าแม่หมูสารแหนไงสารแหนว่าเอ๊ะทำไมท่านเงียบจังเลยเนาะท่านเงียบจังเลยแต่เราก็ดีใจนะ ดีใจว่าการที่ท่านเงียบน่ะดีแล้ว ดีแล้วและการที่ท่านแบบไปทำกิจกรรมที่สนามหลวงน่ะ ที่เราก็อดแซวไม่ได้เพราะท่านย้ายสตูดิโอไปที่สนามหลวงแล้วท่านไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรที่สนามหลวงเราก็แอบดีใจแอบชื่นชมนะว่าทำแบบนี้ดีแล้วแหละ ดีแล้วอนุโมทนาสาธุด้วยเว้ยดีมากเลยเป็นภาพที่ดีมากเรายังชื่นชมเนี่ย พอเมื่อคืนจะไปดูสักนิดนึงว่าเอ๊ะท่านแบบท่านมีอะไรแบบบ้างเนาะ เพราะว่าเรากดไลค์ให้อยู่แล้วไงกดไลค์ให้อยู่แล้วแม้ไลค์มันจะไม่เด้งหรือเด้งหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ แล้วก็ได้เห็นโพสต์ที่ว่าเนี่ย เปิดโพสต์ขึ้นมาเนี่ยยาวเลยนะเป็นบทความเลยยาวยาวคือด่าไม่ได้มีอะไรมากคือด่า ตั้งหน้าตั้งตาด่าเลย ตั้งใจมาด่า คำแรกมาก็คือด่า นี่แบบนี้เขาไม่เรียกด่าเขาเรียกว่าอะไรจ๊ะทุกคนไอ้พวกปากสันดานปากกระโถนสันดานหยาบปากโท ไอ้พวกปากสันดานปากกระโถนสันดานหยาบ เฮ้ย อึ้งตกใจ ป้า แต่ถามว่าโกรธไหม คุณยายเมจิขอบคุณค่ะ ถามว่าโกรธไหมเอาจริงๆนะ ไม่โกรธ ไม่รู้เป็นอะไรไม่โกรธ ไม่โกรธค่ะ ด่าไปเถอะมีแรงด่าด่าไป แต่เวลาด่าเนี่ยรบกวนเช็ดน้ำลายด้วยน้ำลายมันแตกฟอง น้ำลายมันแตกฟองแล้วมันมาเอ่ออยู่ข้างๆเนี่ยมันเสียลุก ท่านด่าได้ถ้ามีแรงด่าด่าไปค่ะ ไม่โกรธอันนี้คือเรื่องจริงไม่เคยโกรธไม่เคยถือโกรธท่านเลย มีแรงด่าด่าไปค่ะด่าเพื่อหายอดวิวนี่ไม่เป็นไรค่ะตามสบาย จริงๆนะ แต่นอกจากไม่โกรธแล้วยังรู้สึกสงสารท่านนะ สงสาร ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะกับคนอื่นเนี่ยเวลาเรามองนี่เรายังรู้สึกต่อต้านอยู่นะแต่สำหรับท่านเนี้ยเรารู้สึกสงสารน่ะ คือท่านน่าจะมีอะไรข้างในหรือเปล่าอ่ะ ข้างในอ่ะคนเรามันต้องมีเพื่อนใช่ไหมต้องมีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาพูดคุย หรือท่านไม่มีเพื่อนไม่มีที่ปรึกษาเหรอ การที่มีเพื่อนมีที่ปรึกษาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันแต่ถ้าเป็นคนที่จริตเดียวกัน คิดเหมือนกันอไปด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่มีมันก็ไม่เปิดโลกนะ คือการที่แบบ คือขอบคุณค่ะ การที่แบบคุยกับคนที่คิดต่างกับเราเนี่ยไม่ต้องต่างมากก็ได้ อาจจะคนเป็นกลางๆหน่อยเนี่ยมันก็ได้ข้อคิดนะ แต่ถ้าไปคุยกับคนที่คิดเหมือนเราทุกเรื่องเนี่ย มันก็ ไม่สามารถที่จะก้าวขาออกไปจาก safe zone นั้นได้อะ safe zone ที่ว่านั้นก็คือต่อต้านอีกฝั่งหนึ่งต่อต้านคนกลุ่มที่ตัวเองไม่ชอบ มองอะไรก็ตะขิดตะขวงมองอะไรก็รำคาญมองอะไรก็เกลียดไง ถูกไหม คิดเหมือนกันค่ะ คิดเหมือนกันใครคิดอะไรพิมพ์มาเลยค่ะแต่เราคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันว่าท่านน่าจะมีอะไรในใจ อุ้ยไปโดนไมค์ท่านน่าจะมีอะไรในใจก็ถึงไม่โกรธท่านไง อันนี้คือเรื่องจริงนะไม่โกรธนะ ด้อมทุยอบอุ่น เดี๋ยวติดไมค์ดีๆก่อน มันจะออกโป้น่ะสิเสื้อมันคอกว้าง ก็เลยคิดว่าวันนี้มาคุยกับทุกคนหน่อยเพราะว่า เราก็คิดว่าจะเห็นแค่โพสต์นะโอ้โหมาเลยอ่ะ ไอ้พวกสันดานพวกสันดานปากสันดาน แล้วมีการเนี่ยพูดอยู่ใน คลิปอ่ะ บอกว่า เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังอ่ะมาสไตล์เดิมอ่ะ มาสไตล์เดิมคือตบหัวแล้วลูบหลังพูดอย่างเจ็บๆจี๊ดๆนี่แหละแต่บทลงท้ายบอกว่าก็ไม่นะ คืออย่างนี้นะมันเป็นคำพูดปกติสมัยโบราณเนี่ยคำว่าสันดานเนี่ยไม่หยาบนะ โอ้ยสันดานนี่ไม่หยาบนะ มันเป็นคำพูดปกติ คนมีปมท่านป่วยทางจิต คือใครจะมองแบบไหนก็ได้นะแต่สำหรับเราเรามองว่า เรื่องโซเชียลก็มีส่วน เพราะว่าท่านเป็นคนท่านเท่าที่ดูเนี่ยท่านเป็นคนชอบโซเชียล ชอบนะ คนไปทางชอบเลยนะ เพราะอะไร เพราะสังเกตดู เวลาท่านโพสต์อะไรปกติเนี่ยซึ่งเราชอบนะ ชอบบทบาทของการโพสต์ของท่านปกติเนี่ยโพสต์ไปเดินจงกรมโพสต์สนทนาธรรมแสดงธรรมกับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเราชอบแบบนั้นอะ ชอบแบบนั้นอะดูแล้วแบบดูสาธุด้วยไง แต่พอในบทแบบที่เมื่อกี้แบบ อะไรที่มันเรียบๆเนี่ยกลายเป็นว่ายอดวิวเนี่ยยอดวิวก็ไม่ขึ้น ด้วยความที่อาจจะปิดคอมเมนต์ด้วยมันก็เลยแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ส่วนมากคนยุคสมัยเนี้ยส่วนมากคนนอกจากดูคลิปแล้วเนี่ยเขาไปอ่านคอมเมนต์กัน จริงๆนะ นอกจากดูคลิปแล้วเขาไปอ่านคอมเมนต์กันแต่ถ้าไม่เปิดคอมเมนต์เนี่ยมันก็เหนื่อยมันก็เฉื่อยมันก็แบบ มันก็ไร้อารมณ์อ่ะมันก็ไม่ตื่นเต้นอ่ะเนาะในโลกโซเชียลแต่ท่านปิดคอมเมนต์ไม่พอแล้วก็ด้วยสิ่งที่บอกไปนั่นแหละว่าท่านแค่ ถ่ายลงคลิปเดินจงกรม เดินลงคลิปแสดงธรรมซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับสายตาเราที่เรามองเนี่ย แต่ยอดวิวมันไม่ขึ้น แต่พอท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยยอดวิวไม่ขึ้นเนี่ยต้องกระตุ้นมันหน่อยละโดยการมาด่าอาจารย์เบียร์หรือเปล่านะหรือเปล่าค่ะเป็นแค่สงสัยหรือเปล่า พอด่าอาจารย์เบียร์พอพูดถึงอาจารย์เบียร์ทีไรยอดวิวมันแบบพุ่งเลยใช่ไหมล่ะพุ่งเลยนะปรี๊ดเลยปรี๊ดเลย สังเกตดูสิวันเนี้ย วิว ยอดคลิปเมื่อเช้าเนี่ย ขึ้นแป๊บเดียวเอง คือเปิดคลิปขึ้นมานี่ก็ด่าเลยไงใช้คำเหมือนจะหวานน่ะแต่ไม่หวานไงเรียกแขกด้วยกัน <laughs> ก็นั่นไงแล้วบอกว่า ไม่ได้เกาะ ส่วนมากคนเขาจะมาเกาะแสงกับท่าน แสงที่ไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนอ่ะมีแสงกี่โมง มีแสงตรงไหนมีแสงกี่โมง คือได้ยินมาผ่านๆหูไงต้องบอกว่าตัวท่านเองมีแสงคนชอบมาเกาะแสงกับท่านโอ้ยมันอยู่ตรงไหนอะแสงอะมองไม่เห็นเลยอะ มันน่าจะออกมันน่าจะสปอตไลท์ไปที่อาจารย์เบียร์หรือเปล่า อาจารย์เบียร์เขามีแสงเขาแชร์เขามีเมตตาในการแชร์แสงให้ทุกคน คนไหนที่ไม่ชอบเขาก็แชร์แสงให้ เอาไม่ชอบเหรอเอามาด่าเอาด่าได้ด่ามาด่ามาเพื่อจะได้ยอดวิวขึ้นเพื่อจะได้มี อะไรนะ engagement อะไรก็ว่ากันไป นั่นคือเขาเมตตาเอาแชร์ไปเป็นเพราะเขานี่แหละทำให้คนเข้าไปดูเยอะๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรทำไปทำไป นั่นน่ะของจริง นั่นน่ะคือแสงสปอตไลท์ของจริง คือนายหัวโล้นห่มขาวตัวผอมๆที่ท่านด่านั่นแหละที่ท่านด่าว่าไอ้ปากสันดานนี่แหละ ไอ้ปากสันดานปากกระโถนนี่แหละขอบคุณค่ะปากสันดานปากกระโถนสันดานหยาบ ป๊าด ด่าสันดานหยาบ ไม่ใช่ด่าแค่อาจารย์เบียร์นะ ด่าคนที่ชื่นชอบอาจารย์เบียร์ด้วย ด่าคนที่ชื่นชอบอาจารย์เบียร์เดี๋ยวนะมันต้องอ่านนิดนึงมันต้องอ่านนิดนึง อะไรนะ คนที่ชื่นชอบด่าลามมาถึงคนอื่นๆคนที่ชื่นชอบนี่หมายถึงว่าคนที่มองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นคนที่ทำประโยชน์ต่อสังคม คือสาเหตุที่เราชอบ เราติดตามเขาเนี่ยเพราะเรามองว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เรามองอย่างนั้นจริงๆ เรามองเห็นเป็นภาพว่าเขาสร้างประโยชน์ต่อสังคมนะ เขาไม่ได้ร้ายเขาไม่ได้มาเพื่อคิดการร้ายเขาไม่ได้เป็นพวกก่อการร้ายเขาไม่ได้เป็นลัทธิ แล้วท่านน่ะท่านรูปงามน่ะ กล่าวหาว่าคนเหล่านี้คนที่มองอาจารย์เบียร์เป็นคนที่ทำประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย คือก็หมายถึงท่านใช้คำว่า ลิ่วล้อ ท่านใช้คำว่าลิ่วล้อ พวกเรานอกจากเป็นด้อมทิวด้อมทุยแล้ว เราคือลิ่วล้อทุยด้วยนะจ๊ะมีอีกชื่อหนึ่งนะจำไว้ เดี๋ยวจะลืมชื่อเล่นตัวเองนะเนี่ย nickname one nickname two nickname one ด้อมทุย nickname two อะไรนะลิ่วล้อทุย สรรหาแต่จะตั้งชื่อให้เนาะ ก็นั่นแหละบอกว่าพวกลิ่วล้อบริวาร พวกลิ่วล้อบริวาร เราก็เป็นบริวารทุยอีกสิทั้งนั้นอ่ะเป็นชื่อที่สามไปละ ลิ่วล้อบริวารสันดานหยาบ สันดานหยาบ อันนี้คือออกจากปากพระนะเธอ นี่คือออกจากปากพระ เราไม่รับไว้เนาะ เราไม่รับไว้ค่ะกองไว้นั่นแหละค่ะ นอกจากกองแล้วเอาไงทุกคนเอาใส่บาตรกลับคืนไหมเอาใส่บาตรกลับคืนเนาะเอาใส่บาตรกลับคืนเอาสมมุตินี่เป็นอะไรนะเป็นข้อความที่ท่านด่าว่าใช่ไหม ลิ่วล้อบริวารสันดานหยาบ อะไรนะ อะไรอะไรใดๆที่ด่านั่นแหละเอากลับไปใส่บาตรคืนค่ะใส่บาตรกลับคืนให้นะคะ หนักไหมคะเอาเดินดีๆนะคะเดินดีๆค่ะเดี๋ยวจีวรยับค่ะเดินดีๆค่ะรักษาลุกนิดหนึ่งนะคะเวลาพูดเนี่ยน้ำลายมันแตกฟองค่ะหากระดาษทิชชู่ไว้ข้างๆนิดนึงนะคะเอาไว้ซับน้ำลายนะคะ สังเกตดูหลายคลิปแล้วค่ะมันมีจริงๆค่ะน้ำลายท่านมันเอ่อมาข้างๆค่ะเสียลุกนะคะ โอ้ท่านออกจะรูปงามขนาดเนี้ยอย่าให้น้ำลายแตกฟองค่ะไม่เอาไม่เอาเวลามันเอ่ออยู่ข้างๆเนี่ยมันเหมือนคนเป็นอะไรนะเขาเรียกนะโรคอะไรนะไก่ไก่อะไก่ไก่อะอะไรสักอย่างอะ ไก่ไก่ไก่อะไรอะเขาเรียกอะไรอะทุกคนนึกไม่ออกอะ นึกไม่ออกจริงๆโรคอะไรนะที่มันอยู่ข้างๆเนี่ย ที่มันเหมือนปากอะเป็นแผลข้างๆอะ นึกไม่ออกนึกไม่ออกรูป เห็นไหมพอเรานึกไม่ออกแล้วมีคนเฉลยให้อ่ะ มีคนบอกให้เยอะแยะว่ามันคืออะไร ขนาดแค่บอกว่ารูปงามก็ยังรู้เลยว่าเป็นท่านไหนอ่ะ ที่เราพูดเนี่ย คือเราอยากจะบอกท่านว่า ท่านด่าเราได้แบบจี๊ดนะคะ ด่าได้จี๊ดมากเลย ด่าอาจารย์เบียร์จี๊ดแล้วก็ด่าอะไรนะที่ฉันเรียกว่าริ้วล้อบริวารก็จี๊ด